สวัสดีครับ มาเจอกันใน part ที่ 3 นะครับ คือ Mediation Analysis นะครับ การวิเคราะห์โมเดลสมการโครงสร้างกำลังสองน้อยที่สุดบางส่วนด้วยโปรแกรม PLS นะครับ ด้วยโปรแกรม ADANCO นะครับ โดยการวิเคราะห์ PLS SEM นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในรายวิชาโมเดลสมการโครงสร้าง Structural Equations Models นะครับ เราก็จะไปดูในเรื่องของการวิเคราะห์ mediation นะครับ หยิบยกมาจากงานวิจัยของเรื่องของอิทธิพลต่อการเรียนรู้ทางอารมณ์และสังคมของนักเรียนนะครับ ซึ่งคนที่จัดทำก็คือพันธิพาเทียมตานะครับ สาขาวิจัยวัดผลประเมินผลนะครับของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ซึ่งในเรื่องของที่ไปที่มานะครับ และวัตถุประสงค์ก็ได้พูดไปแล้วนะครับ ใน part ที่ 2 กับ part แรกเนาะ เราศึกษาเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ข้อที่ 3 นะครับ เพื่อศึกษาอิทธิพลขั้นกลางของบุคลิกภาพ แบบแสดงตัวและบรรยายห้องเรียนเชิงบวกที่มีโมเดลปัจจัย มีอิทธิพลต่อการรู้ทางอารมณ์นะครับ การวิเคราะห์แบบ mediation analysis เนี่ยเป็นการวิเคราะห์ตัวแปรขั้นกลางเนาะ ซึ่งค้นหากลไกเชิงกระบวนการในการอธิบายว่าตัวแปรอิสระตัวแปรต้นเนี่ยส่งผลอย่างไรต่อตัวแปรตาม ผ่านตัวแปรกลางตัวแปร m ไหมนะครับ และส่งผลอย่างไร m ซึ่งเป็นตัวแปรกลางทำหน้าที่ ส่งผ่านอิทธิพลอย่างไรนะครับ ซึ่งวิธีการวิเคราะห์เนี่ยก็จะทดสอบอิทธิพลรวมเป็น total effect นะครับ ทดสอบอิทธิพล x ต่อ m นะครับ ทดสอบอิทธิพล m ต่อ y เป็น direct indirect แล้วก็เป็น อิทธิพลแบบ prime นั่นเองเนาะ นี่ก็คือเส้น mediation ที่เราได้ทำการวิเคราะห์กันนะครับ ซึ่งมันมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 4 เส้นนะครับแต่คราวนี้ผมจะขอเพิ่มไปอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นของ envy extro แล้วก็ SEL นะครับ ซึ่งยังไม่มีเนาะ ก็ขอเพิ่มไปนะครับ โอเค เราก็ไปเริ่มกันเลยละกัน ก็อย่างแรกก็เปิดโปรแกรม ADANCO ขึ้นมา เราตั้งชื่อเป็น mediation หลังจากนั้นไปคำว่า project import data ข้อมูลที่เรานำเข้ามาเนี่ยมันจะต้องเป็น CCA นะครับ เราก็ไปตรง choose นะครับ แล้วไปเลือกไฟล์ข้อมูลที่เป็น CCA to ND นะครับ กด open กด next next แล้วก็ finish นะครับ หลังจากนั้นลบตรงนี้ทิ้งนะครับ วิธีการทำนะครับ ก็คือให้เราทำการลากในส่วนของ องค์ประกอบมาเลยนะครับ คลุมดำให้หมดแล้วเปลี่ยนจาก latent variable เป็น emergent variable เป็นหกเหลี่ยมนะครับ หลังจากนั้นเราก็ลากเส้น วิธีการลากเส้นเนี่ย มันมี step นะครับของ mediation อย่างแรกเลยเราต้องลากเส้นไปที่องค์ประกอบก่อน แล้วก็ไปตรงคำว่า run กด run ตรงนี้ติ๊กคำว่า generate imputation seed แล้วก็ generate seed ติ๊กถูก use bootstrap และ access model fit เป็น 999 เป็น 4,000 กด save and run โอเค ค่าก็มาแล้วนะครับ เราก็ไปตรงผลลัพธ์นะครับ ไปตรง result show result เป็นแบบนี้เนาะ อ่ะ ตรงนี้เนาะ ผล mediation ตรงนี้นะครับ ให้เราไปดูเมตรก่อนว่าเมตรมีกี่เมตรนะครับ ซึ่งจากโมเดลเนี่ยเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วนะครับ เมตรเนี่ยมันมีหลายอันเลยนะครับ ถ้าจากโมเดลเนาะ เรามาดูเมตรก่อน เส้นทางก็จะเป็นเจ้า co-op วางให้แล้วเรียบร้อย โอเค เราก็ไปดูผลลัพธ์นะครับ ซึ่งจริงๆผลลัพธ์มันก็ออกมาแล้วแหละ ผลลัพธ์ตรงนี้นะครับ ก็ดูตรงคำว่า bootstrap direct effect ก็จะโผล่มาแล้ว class เนี่ยจะมีค่าของ original coefficient อยู่ที่ 02174 ค่า t value ได้เท่ากับ 7400 โอเค ต่อไปค่าของ extro ไป same เอาเริ่มตั้งแต่ class เนาะ class ไป extro ปุ่มดำ run ติ๊กถูก generate generate กด run แล้วก็รอผลนะครับ class extro เสร็จแล้วเรากดไปคำว่า result show result นะครับ เพื่อเราจะไปดูค่า indirect กับค่า total effect ของเจ้าตัว class นะครับ เราจะได้ค่า direct มาใหม่นะครับ คือ class ไป same เนี่ย จะได้อยู่ 0.2010 ค่า t value เนี่ย จะได้อยู่ประมาณนี้ แล้วค่า ie ล่ะ indirect เหรอ ประมาณนี้ แล้วค่า t total effect เหรอ จาก class ไป class ไป s sem ผมน่าจะใส่ผิดนะครับ ตัวแปรผมใส่ผิด ไม่เป็นไร class sem t value เป็นประมาณนี้ ต่อมาก็ดูว่าปฏิเสธ S0 หรือว่าเป็นไปตาม S0 นะครับ ก็มากกว่า 1.96 เนาะก็ถือว่าค่าถือว่า sig นะครับ ก็ถือว่าปฏิเสธ S0 ผลก็คือเอา IE หาร TE นะครับ เราก็จะเอาค่าของอันนี้นะครับ สรุปนะครับ ถ้าสมมติว่าค่า VAF นะครับ คือ variance accounted for เป็นความแปรปรวนที่สามารถอธิบายว่าใช้ในการวิเคราะห์การส่งผ่าน mediation analysis เพื่อประเมินว่าตัวแปรส่งผ่านนั้นมีบทบาทในการอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต้นและตัวแปรตามมากน้อยเพียงไรนะครับ ถ้าค่า VAF น้อยกว่า 0.8 ถือว่าเป็น full mediation ถ้าอยู่ระหว่าง 0.2 ถึง 0.8 ถือว่าเป็น partial mediation นะครับ แล้วก็ถ้าน้อยกว่า 0 ก็คือไม่มี mediation นะครับ ก็อันนี้ได้ 0.2 ถือว่าเป็น partial mediation นะครับ อันนี้ก็ partial ต่อไปนะครับ เราจะมาดูว่าเป็น single หรือเป็น series นะครับ ถ้าเป็น 3 อันเนี่ย มันจะเป็น single mediation มันจะเป็น series ก็ต่อเมื่อเป็น 4 อันนะครับ นี่ก็จะเป็น single med นะครับ โดย envy กับ extro เนี่ยโคกันนะครับ จะทำให้เกิดการเรียนรู้แบบ SEL ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองเนาะ ต่อไปนะครับ เส้นของ Demo ไป Extro SEL ถ้าดูจากภาพรวมแล้วนะครับ จากผลลัพธ์โดยตรงเนี่ย ถือว่ามันก็ sig แต่มัน sig แบบคาบเกี่ยวเลยนะครับ การสอนแบบประชาธิปไตยนะครับให้จะทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้ทางอารมณ์และสังคมเนี่ย มันก็ถือว่ามีนัยสำคัญอยู่นิดหนึ่งถือว่าผ่านอยู่ แต่พอเอาเรื่องของ extro คือบุคลิกภาพแสดงตัวตนเนี่ย มาเสริมสอนร่วมไปกับการเรียนรู้แบบประชาธิปไตย จะทำให้การเรียนรู้ที่เกิดขึ้นกับนักเรียนเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นค่า sig เลยนะครับ ก็คือว่านำไปปรับใช้ได้นะครับ เส้นต่อไปก็คือเส้นของ class extro self เนี่ย เส้นนี้ถ้าสอนในเรื่องของสร้างสภาพแวดล้อมนะครับ สร้างบรรยากาศในชั้นเรียนเนี่ย ให้เป็นบรรยากาศห้องเรียนเชิงบวก แล้วก็ทำให้เด็กเกิด การเรียนรู้ทางอารมณ์และสังคมเนี่ยสูงมีนัยสำคัญอยู่แล้ว แต่ถ้าสมมุติว่าเอาเรื่องของการแสดงบุคลิกภาพไปสอนร่วมกับไปทำให้บรรยากาศชั้นเรียนน่ะน่าเรียนมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันจะทำให้บรรยากาศของการเกิดภาวะการเรียนรู้ด้วยตนเองกับภาวะทางสังคมเนี่ยน้อยลงไปนะครับ และเส้นสุดท้ายเลยก็คือเส้นของการเรียนรู้แบบร่วมมือ ไปยังการสร้างบรรยากาศชั้นเรียนเชิงบวก ไปการแสดงบุคลิกภาพ แล้วทำให้เกิดการเรียนรู้ด้านอารมณ์และสังคมเนี่ย จริงๆแล้วค่าเนี้ย มันซิกอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราสอนแบบการเรียนรู้แบบร่วมมือ แล้วก็มันจะทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ทางอารมณ์และสังคม คือสอนแบบเนี้ยมีผลอยู่แล้ว แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราใช้ในเรื่องของบรรยากาศห้องเรียนเนี่ย มาเสริม และการแสดงบุคลิกภาพมาเสริมอีก มันก็จะทำให้ค่าซิกน้อยลงไปนะครับ มันก็อาจจะเกิดแหละ แต่อาจจะเกิดได้ไม่ดีเท่ากับการเรียนรู้ แบบ ร่วมมือโดยตรงเลยนะครับ ที่ไม่ต้องผ่านชั้นเรียน ไม่จำเป็นต้องมีชั้นเรียนเชิงบวกก็ได้ หรือการแสดงบุคลิกภาพก็ได้ ก็จะทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้ทางอารมณ์และสังคมเหมือนกันนะครับ ครับและนี่ก็คือค่า VIF ที่ได้สอนไปแล้วนะครับ ก็คือ VIF ต้องอยู่ระหว่าง 0.2 ถึง 0.8 เนี่ย ถือว่าเป็น partial mediation เนาะ ถ้าเป็น 0.8 เนี่ย ถือว่าเป็น full mediation ครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ